ก็อ่านเอาเรื่องต่างๆ แล้วเอามาสรุปกันว่าไง เคยคิดจะทำอะไรไหม
เรามาอยู่กันต่อกับรายการอ่านเอาเรื่องนะครับยังคงอยู่กับพี่หนิงสรชัดกุญชรณอยุธยาหรือว่ากุญชรจิรแพทย์ด้วย
ค่ะ
อืม
พี่หนิงครับในช่วงนี้พี่หนิงบอกว่าจะมาเล่านิทานให้ฟัง
ถูกต้องก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในซีรีส์ที่พี่เขียนหนึ่งใน
อืม ครับผม
ค่ะ
สี่เล่มก็คือเบลล่าไปเวียนเทียน
อ่
ให้เข้า
อืม
า
กับที่เพิ่งผ่านไปสำหรับวันวิสาขบูชานะคะ
อ่า
น้องๆพร้อมจะฟังแล้วหรือยัง เอาละค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเพราะว่าน้องๆนี่เพิ่งเข้ามานะคะมาจากโรงเรียนอะไรกันคะเด็กๆขา
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ใครชอบฟังนิทานบ้างยกมือ
ยกมือ
โอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันใหญ่เลย
โอ้โห อ่า
อยากฟังหรือยังครับ
อยากแล้วนะคะ
อ่ามา
มา
เอาละค่ะ นิทานเล่มนี้ชื่อว่าเบลล่าไปเวียนเทียน คนแต่งไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
นี
นี
พี่ห่นิงค่
่พี่หนิง
พี่หนิง
ะ
แต่งเ
เองค่
พี่หนิงแต่ง
อง
ะ
เองงงว่าเบลล่าคือใครคะ เบลล่าก็คือลูกของพี่หนิงเอง คนนี้คือเบลล่านะคะ อายุเท่าๆกับน้องทุกคนเลย
อืม
อ่า
ค่ะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มอ่านกันแล้วนะคะ
มาเพื่อนช่วยถือกันครับมาครับมา
ตอนเย็นหลังเลิกเรียน เบลล่ากลับมาถึงบ้านพร้อมสีหน้าสงสัย คุณแม่คะ เพื่อนๆบอกเบลล่าว่าวันพรุ่งนี้จะไปเวียนเทียนกัน เวียนเทียนคืออะไรคะแม่ คุณแม่ยิ้มแล้วก็ชักชวนเบลล่า ถ้าอย่างนั้นเราไปเวียนเทียนกันบ้างดีไหมจ๊ะ เบลล่าจะได้รู้ ไปสิคะ เบลล่าดีใจที่จะได้ไปเวียนเทียน
อ่านี่คือเบลล่ามาถามคุณแม่นี่เอง
นะ ใช่ค่ะ คุณแม่ก็คนนี้นะ
อ่
อ่าคุณแม่ก็เลย
อ่า
า
บอกว่าเดี๋ยวไปเวียนเทียนกัน
ค่ะ
ป๊าบ
อืม คุณแม่หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา นี่เป็นหนังสือเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจ้ะ พวกเราชาวพุทธมักจะไปเวียนเทียนกันในวันสำคัญเหล่านี้เบลล่าทำหน้าสงสัย
อืม
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคืออะไรคะแม่
เอ๊ะ
ก็คือมีวันเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า แล้วก็มีความหมายต่อชาวพุทธไงจ๊ะเห็นไหมเบลล่าทำหน้า
โอ้
อื
สงสัย
ใครทำหน้าสงสัยเหมือนกันเลยใครศาสนาพุทธบ้างยกมือ
ม อ
โอ
โอ้ยพุทธกันหืมดเลย
ม
้ย
พุทธกันหมดเลยนะคะอ่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีหลายวันนะจ๊ะตัวอย่างเช่น
อือหือ
วันมาฆบูชา เคยได้ยินไหมคะ เคยเนาะ วันมาฆบูชาสำคัญยังไงคะแม่ เบลล่าถาม
อืม
แม่ตอบว่าเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันมาฆบูชา นั่นก็คือมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
โอ้โห
มาประชุมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย และในโอกาสนี้พระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทปฏิโมกข์จ้า
อืม
ก็คือเป็นคำสอนนะคะ
อืม
โอวาทปฏิโมกข์
อืมพันสองร้อยห้าสิบคนเยอะไหม
เยอะมากเลย
เยอะไหมคะ
เยอะไหมครับเยอะเยอะเยอะ
ค่ะ มาโดยไม่ได้นัดหมายด้วยน
โอ้โ
อ
ะอื
ื
ห
ม
ม
นอกจากนี้ยังมีวันวิสาขบูชาด้วยนะจ๊ะ แม่บอกเพิ่มอีก วันวิสาขบูชา เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า แปลว่าอะไรคะแม่ เบลล่ายังถามต่อ แม่ยิ้มแล้วก็ค่อยๆอธิบายให้ฟัง ประสูติก็คือการเกิด ตรัสรู้คือการรู้แจ้งหรือการรู้โดยไม่มีความสงสัย เพราะว่าเห็นความจริง และปรินิพพานก็คือการดับหมายถึงการที่พระพุทธเจ้านั้นสิ้นชีวิตจ้ะ
อือหือ
ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์
อื ม
เบลล่าพยักหน้ารับฟังอย่างตั้งใจมากเล้
โอ
ยอืม
วันเดียวกันเลยเนาะ
วันเดียวกันเลยค่ะ
โอ้
อ้าวแล้วพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะเพื่อนๆของหนูถึงจะไปเวียนเทียน เบลล่าสงสัย แม่ยิ้มแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาจ้า วันรุ่งขึ้นเบลล่าแต่งตัวสวยใส่ชุดเสื้อมีแขนกางเกงขายาวเพื่อไปวัด
ว้าว
รู้สึกตื่นเต้น เพราะเป็นครั้งแรกที่จะได้เวียนเทียนค่ะ ไหนคะแม่ เราจะเวียนเทียนกันตรงไหน ตอนนี้เลยไหมคะ เบลล่าถาม
อืม
พ่อหันมาช่วยตอบ ยังจ้ะ เดี๋ยวเราเวียนเทียนกันตอนหัวค่ำนะ ตรงพระอุโบสถ เบลล่าถาม เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ เตรียมดอกไม้ธูปเทียน เพื่อถือระหว่างเวียนเทียนจ้ะ พ่อตอบ ก่อนจะพาเบลล่าไปยังโบสถ์ที่มีผู้คนมากมาย ทุกคนจะมารวมตัวกันที่พระอุโบสถแห่งนี้เพื่อเวียนเทียนไงจ๊ะ เอาละสิ พ่อแม่และเบลล่ามาอยู่ที่พระอุโบสถพร้อมผู้คนมากมายที่ตั้งใจมาเวียนเทียนเหมือนกันเลย ไม่นานนักพ่อก็กระซิบบอกว่าเราจะเริ่มเวียนเทียนกันแล้วนะจ๊ะ โดยเดินวนไปทางขวา สามรอบ ระหว่างเดินเบลล่าควรทำจิตใจให้สงบ นึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์พร้อมกับสวดมนต์ไปด้วยนะลูก ในที่สุดเบลล่าก็เริ่มเวียนเทียนพร้อมกับคนอื่นๆค่ะ เหมือนกันไหมคะ เหมือนกับที่ไปเวียนเทียนที่วัดไหมคะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า อืม ยังไงต่อละเนี่ย เวียนเทียนเสร็จแล้วอย่าลืมนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระก่อนกลับบ้านนะจ๊ะ แม่บอก เบลล่ารีบวิ่งไปถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระพร้อมรอยยิ้มกว้างมากเลยค่ะ เบลล่าชอบเวียนเทียนจังเลยค่ะ คราวหน้าเนี่ยเรามากันอีกนะคะ ได้สิจ๊ะ วันนี้พ่อแม่และเบลล่ามีความสุขจากการทำบุญจริงๆเลยจ้า
อื
อือหือ
จบแล้วค่ะ เบลล่าไปเวียนเทียนสนุกไหมคะ
ม โอ้โห สนุกไหมคะ นี่คือตัวอย่างของการให้ได้เห็นว่าการเล่านิทานให้ลูกๆหรือว่าเด็กๆฟังเนี่ยนอกจากจะเสริมสร้างจินตนาการแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิมากขึ้น
ค่ะ
อืม
จดจ่อกับสิ่งที่เราเล่าแล้วก็ยังได้ความรู้ไปด้วย
ใช่ครับ
ค่ะอยาก
ข้อดีของการอ่านมันเยอะจริงๆนะคะ
อยากสอดแทรกว่าบางครั้งเนี่ยลูกอาจจะมีคำถามนอกเหนือจากนิทานที่เล่ามา คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพร้อม
ค่ะ
ครับ
ที่จะตอบได้
อืม
รวมถึงการเพิ่มอรรถรสในการอ่านเนี่ยให้มันดู
อืม
น้ำทรงน้ำเสียง
สนุกมีสีเสียงน้ำเสียงเนี่ยเด็กเขาก็จะเกิด
อืม
ใช
ความสนุกไม่ใช่อ่านแล้วก็เบื่ออย่างเงี้ยไม่ได
่ อา
เราฟังเรายังเพ้ลินเลยอะเน
อื
ครับ
อะขนาดเป็นนิทานธรรมะเรายังรู้สึกสนุกได้อะ
ม เออก็ลองคิดดูว่าพลังงานอย่างเงี้ยห้าเล่มทุกคืนเหนื่อยขนาดไหนอะคะ
<laughs> ทุกคืน
<laughs> ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เวลาเล่านิทานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทดลองดูกับคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะครับ เวลาผ่านหน้านั้นไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ลองย้อนกลับมาถามก็ได้
อ่
อ
อา เพื่อเป็นการทดสอบืเรื่องของความ
า
ม
จำแบบนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ
ดีมากเลยนะคะอ่าช่วงนี้สนุกกันแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามารอลุ้นว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยจะตอบคำถามแล้วก็ชิงทุนการศึกษาได้หรือเปล่านะคะพักสักครู่ค่ะ
อะ